ปลูกต้นอ้อยมาแล้ว 3-4 ต้น กำลังโต มีน้ำคลองข้างบ้าน ปลูกผักไปกิน หลายอย่างเลย มีต้นพริก ต้นพริกกำลังออกลูก ดูมะม่วง มะม่วงมันฟ้าลั่น มีดอกแล้วต้นเล็กๆเอง จะได้กินลูกแล้ว พริกขี้หนู พริกขี้หนูอย่างดกอ่ะ แล้วก็ปลูกกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า อันนี้มะกอกน้ำ กำลัง ออกดอก ได้กินลูกหลายลูกแล้ว นี่ผักบุ้ง ปลูกไว้กิน ผักปลอดสารพิษ ปลูก ชมพู่ มีชมพู่ขนุน อันนี้ชมพู่หญ้ารก ไม่มีเวลาถากเลย กำลังออกยอดใหม่นะ มีต้นกล้วยหอมทอง ก็ฝรั่ง ฝรั่งกิมจู กำลังออกดอกเหมือนกัน อันนี้ก็ พริกขี้หนู สวน ปลูกกล้วยหอมไว้หลายต้นเลย อันนี้ออกลูกแล้ว อีกประมาณ 2 เดือนนะสุกเนี่ย ไปดู กล้วยหอมกำลังออกลูกหลายต้นเลย อันนี้พริกชี้ฟ้า ต้นนี้สวย ดก กำลังเขียวเลย อันนี้ต้นเงาะ นี่เพาะ ผักอีตูไว้ เอาไว้กำลัง งอกอ่ะ เกิดเพียบเลยอ่ะ อันนี้ต้นแก่มัน นี่ลูกมันกำลังงอก โดนฝนแล้วกำลังสวยเลยอ่ะ อันนี้กล้วยหอมหมดเลยนะ มีต้นมะรุม มะละกอ กำลังโต ใบกระพงกะเพราอะไรก็ปลูกไว้หมดเลย ข่าตะไคร้ ต้นมะรุมกำลังสูง ดอกต้นแค ไว้ใส่ นึ่งปลากินกับน้ำพริก อันนี้กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองได้กี่หวีวะเนี่ย กล้วยหอมทองกำลังออก อันนี้ก็กล้วยหอมทอง เอาปีมันออกก่อน ไม่รู้กินได้เปล่า สวนอย่างรกอ่ะ มีเวลาดู ไม่มีเวลาถากหญ้าเลย แล้วก็ปลูกมะนาว มะนาวแป้น มะนาวแป้นต้นนี้กำลัง ออกลูกเลย ดูดิลูก ต้องใส่ปุ๋ยอีกอะ ปลูกพริก ไว้รอบบ้านอะ บรรยากาศ มันนอก ธรรมชาติอากาศดีอะ ตื่นเช้ามาก็มองเห็นภูเขาเลย อันนี้เป็นวัด วัดป่าเขาล้อม อากาศดีอะ นี่ว่าจะเอาไปผัด ผักบุ้งกิน ผักบุ้งไฟแดง